คุณเคยหยุดคิดไหมว่า เงินคือการสะท้อนพลังงานที่คุณส่งออก หลายคนใช้ชีวิตไล่ล่าเงิน เหมือนเงินอยู่ไกล แยกออกและยากจะถึง แต่ถ้าฉันบอกว่าเงินก็เหมือนลมหายใจหรือหัวใจที่เต้น มันคือพลังงานที่เคลื่อนไหว รู้สึกได้ สัมผัสได้ และปรับเปลี่ยนได้ ใช่แล้ว เงินคือพลังงาน และพลังงานไม่เข้าใจตรรกะใด ๆ มันตอบสนองต่อความสั่นสะเทือน ไม่ใช่ความพยายามทางกายภาพหรือเหตุผล คนส่วนใหญ่พยายามแก้ปัญหาเงิน ด้วยการทำงานหนัก สะสมปริญญาหรือทำโอทีแต่พลังงานของเงินไม่ไหลเวียนตามแรงที่คุณใส่ในโลกภายนอก มันไหลตามการสอดคล้องกับความถี่ของความมั่งคั่งที่คุณปล่อยออกมา เงินไม่อยากถูกควบคุมหรือกลัว แต่มันอยากได้รับการเชื้อเชิญและเฉลิมฉลอง คำถามสำคัญคือ คุณรู้สึกว่าเงินคือพลังงานหรือยัง หรือมันยังเป็นเพียงความกังวลในใจ ความรู้สึกแรกเมื่อคุณได้ยินคำว่าเงินคืออะไร คุณรู้สึกหนัก เครียดหรือเบาสบาย คุณรู้สึกซาบซึ้งหรือไม่ไว้ใจมัน ความรู้สึกนั้นคือเครื่องวัดพลังงานของคุณ และมันกำลังสร้างพลังงานที่เงินจะตอบสนอง ถ้าคุณรู้สึกกลัวหรือผิด คุณกำลังผลักเงินออกจากชีวิต แต่ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณและมั่นใจ คุณจะดึงดูดเงินเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องของการบังคับคิดบวก แต่เป็นการสร้างพลังงานภายในที่แท้จริง วันนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีรู้สึกและจัดการพลังงานของเงินอย่างมีพลัง เราจะไม่พูดแค่ทฤษฎี แต่จะเปลี่ยนวิธีที่จักรวาลจดจำคุณ ถ้าคุณพร้อมพิมพ์ในคอมเมนต์ว่า ฉันเปิดพลังงานแห่งความมั่งคั่งของฉัน แค่การตั้งเจตนานี้ก็เริ่มเปลี่ยนพลังงานจากภายในออกไป ทุกอย่างคือพลังงาน แม้แต่ยอดเงินในบัญชีของคุณ หน้าจอที่คุณดู เสียงที่คุณได้ยิน เก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่ ล้วนคือพลังงาน วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า สสารคือพลังงานที่สั่นในความถี่ต่างกัน แม้แต่ยอดเงินในบัญชีก็เช่นกัน เงินคือพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้จากหัวใจ ความสัมพันธ์ของคุณกับเงินจะเปลี่ยนไป แต่เราโดนโปรแกรมให้เชื่อว่า เงินเป็นสิ่งสกปรกหรือเป็นปัญหา สิ่งเหล่านี้สร้างพลังงานที่ปิดกั้นเงินทำให้คุณห่างจากความมั่งคั่งอย่างไม่รู้ตัว ความจริงง่ายๆก็คือ เงินคือความถี่ และคุณเลือกได้ว่าจะจูนติดไหม ถ้าคุณจูนคลื่นให้ตรงกับความมั่งคั่ง คุณจะดึงดูดเงินมาโดยไม่ต้องวิ่งไล่ แล้วอะไรที่หยุดคุณไว้คำตอบคือ โปรแกรมเก่าในใจคุณ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนคลื่นการเงิน คุณต้องรู้จุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ก่อน เหมือนใช้ GPS ไปที่ไหน ต้องเริ่มจากตำแหน่งปัจจุบันก่อนเสมอ ก่อนจะทำพิธีหรือภาวนาเรื่องเงิน ถามตัวเองว่า พลังงานทางการเงินของฉันตอนนี้คืออะไร ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี แต่คือความรู้สึก ความคิด และความเชื่อที่เกี่ยวกับเงิน อารมณ์ ความคิด ความเชื่อที่ฝังลึก ทั้งหมดรวมกันสร้างสนามพลังงานที่จักรวาลรับรู้ได้ทันที จักรวาลไม่ตัดสิน ไม่วิจารณ์ มันแค่ตอบสนองสิ่งที่คุณปล่อยออกมา เขียนลงกระดาษหรือมือถือของคุณ ฉันรู้สึกอย่างไรเมื่อนึกถึงเงิน ฉันได้ยินคำพูดเรื่องเงินแบบไหนตอนเด็ก ฉันรู้สึกยังไงเวลารับเงินมา ไม่ต้องคิดเยอะ แค่ตอบตามจริง คำตอบเหล่านี้คือลายเซ็นพลังงานของคุณ สนามพลังงานที่พบบ่อย เช่น ความขาดแคลน ความผิด หรือการต่อต้านเงิน หรือคุณอาจอยู่ในสนามแห่งความมั่งคั่ง ที่รู้สึกปลอดภัย ขอบคุณและคู่ควร ขั้นแรกของการเปลี่ยนพลังงาน คือตระหนักรู้ ถ้าไม่รู้ก็จะวนอยู่กับของเดิม ถ้าคุณเคยพยายามดึงดูดเงิน แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยน แสดงว่าไม่ใช่เพราะเทคนิคผิด แต่มาจากความเชื่อจำกัดที่ฝังอยู่ในใจคุณอย่างลึกซึ้ง ความเชื่อเหล่านี้เหมือนแว่นตาที่บิดเบือนทำให้คุณเห็นโลกในแบบที่เงินหายาก และส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นของคุณด้วยซ้ำ มันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กโดยไม่รู้ตัว เช่น เกิดมาจนก็ตายจน คนรวยนิสัยไม่ดี หรือเงินคือของสกปรก แม้ตอนนี้คุณอยากรวย แต่ในใจลึกๆ มีเสียงว่า รวยแล้วฉันจะเป็นคนไม่ดี นั่นคือพลังงานที่ต่อต้านทำให้คุณทำทุกอย่างแต่เงินก็หายไป คุณไม่ได้เกิดมาพร้อมความกลัวเงิน คุณเรียนรู้มัน และคุณก็เลิกเรียนรู้มันได้ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่า ความเชื่อจำกัดกำลังขัดขวางพลังงานของคุณ เราจึงต้องพูดถึงเรื่องการปรับโปรแกรมใหม่ แต่นี่ไม่ใช่แค่พูดคำบวกไม่กี่นาทีต่อวัน การปรับโปรแกรมจิตใจอย่างแท้จริง ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ลึกและจริงใจ จิตใต้สำนึกทำงานเหมือนเครื่องบันทึก ทุกคำที่คุณได้ยินตอนเด็ก ทุกอารมณ์ที่เข้มข้น ล้วนถูกบันทึกไว้โดยไม่กรอง มันไม่ตัดสิน แค่จำไว้เฉยๆ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนกระแสการเงินวันนี้ คุณต้องอัดข้อมูลใหม่เข้าไปแทนของเก่า ซึ่งเกิดขึ้นได้ใน2ช่วงเวลา 1. คือก่อนหลับหรือทันทีหลังตื่น อีกหนึ่งคือการทบทวนซ้ำๆด้วยอารมณ์ ยิ่งรู้สึกลึกซึ้ง ยิ่งเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกได้จริง คุณต้องสร้างคำยืนยันที่เรียบง่าย แต่ต้องทำให้ระบบประสาทของคุณเชื่อ ไม่ใช่แค่พูดว่า ฉันรวย แต่ข้างในกลับรู้สึกว่าโกหกตัวเอง ให้ใช้คำแบบนี้แทน เช่น ฉันเปิดรับความมั่งคั่งมากขึ้นทุกวัน ฉันกลายเป็นคนที่สร้างรายได้อย่างเป็นธรรมชาติ ฉันยอมรับความมั่งคั่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อย่าพยายามหลอกตัวเอง แต่จงสร้างสะพานพลังงานที่คุณเดินข้ามได้จริง อีกเทคนิคสำคัญคือการสร้างภาพในใจ เพราะจิตใต้สำนึกตอบสนองต่อภาพและอารมณ์มากกว่าคำพูด ให้คุณเห็นภาพตัวเองใช้เงินอย่างมีความสุข ปลอดภัยและมั่นใจ ไม่ใช่แค่เห็น แต่ต้องรู้สึกอยู่ในฉากนั้น เห็นตัวเองได้รับเงิน ใช้เงินกับสิ่งที่รัก แล้วจงปล่อยวาง อย่ายึด เพราะพลังงานมีวงจร คิด รู้สึก กระทำ ปล่อยวาง ถ้าคุณแค่คิดในใจ แต่พฤติกรรมสวนทาง พลังงานก็จะยังขัดแย้งเหมือนเดิม คุณต้องแสดงออกเหมือนคนที่มั่งคั่ง แม้ว่ายังไม่มีหลักฐานภายนอกในตอนนี้ นี่คือวินัยทางอารมณ์ คุณต้องยึดมั่นในโปรแกรมใหม่อย่างแน่วแน่ เพราะความจริงง่ายๆก็คือ โลกภายนอกจะเปลี่ยนหลังจากภายในเปลี่ยนเสมอ ทุกสิ่งที่คุณต้องการมีอยู่แล้ว แต่มันอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงกว่า ไม่ว่าคุณอยากได้เงิน โอกาส หรือชีวิตแบบไหน ทั้งหมดมีอยู่ในพลังงานที่รอคุณจูนคลื่นให้ตรง ถ้าคุณไม่อยู่ในความถี่เดียวกัน คุณจะไม่สามารถดึงดูดมันได้ แม้พยายามหนักแค่ไหน บ่อยครั้ง คนพยายามดึงดูดความมั่งคั่ง แต่เต็มไปด้วยความกลัว เครียด และวิตก ซึ่งล้วนเป็นพลังงานของความขาดแคลน จักรวาลไม่ได้ตอบสนองตามสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันตอบสนองตามสิ่งที่คุณเป็นในเชิงพลังงาน ถ้าคุณปล่อยความไม่มั่นคงออกไป คุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา แต่ถ้าคุณสั่นสะเทือนด้วยความมั่นใจ ขอบคุณและความสมควร คุณจะดึงดูดเงินและโอกาสเข้ามาเอง ดังนั้นการยกระดับคลื่นความถี่คือก้าวแรกที่แท้จริงในการเปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณ แล้วทำยังไงถึงจะยกระดับพลังงานได้จริง ให้คุณเริ่มจากอารมณ์ เพราะพลังงานเกิดจากอารมณ์ที่คุณรู้สึก เช่น ความรัก ความขอบคุณ ความสนุกสนาน ทั้งหมดเป็นพลังงานที่ดึงดูดอย่างมาก อย่าฝืนความรู้สึกให้คิดบวก แต่ให้หาสิ่งเล็กๆ ที่คุณขอบคุณได้จริง เช่น ขอบคุณน้ำที่ได้ดื่มวันนี้ ขอบคุณเตียงที่คุณได้นอน หรืออาหารที่กิน ขอบคุณด้วยใจจริง คือลิฟต์พลังงานที่เร็วที่สุด อีกอย่างที่สำคัญคือ ดูแลสนามพลังงานของคุณ สนามพลังงานของคุณอ่อนไหวมาก ข่าวร้าย เพลงเศร้า คนที่ลบๆ ทั้งหมดทำให้พลังคุณตก เลือกให้ดีว่าเสพอะไร ฟังอะไร อยู่กับใคร เพราะความสนใจของคุณคือพลังงานที่ใหญ่ที่สุด เมื่อคุณยึดมั่นในคลื่นความถี่ของความมั่งคั่ง โลกจะค่อยๆ เปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับคุณ เงินจะไหลมาเอง เพราะมันคือภาพสะท้อนของพลังงานภายใน จำไว้นะคะ ไม่ใช่เรื่องของการไล่ล่าเงิน แต่คือการกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเงินแทน หลายคนยังมองคำว่าการควบคุมพลังงานในแง่ลบ เช่น บังคับ ควบคุม หรือผิดศีลธรรม แต่จริงๆ แล้ว การควบคุมพลังงาน หมายถึงขยับพลังงานด้วยเจตนาที่รู้ตัว คุณกำลังเคลื่อนพลังงานอยู่ตลอด แต่ส่วนใหญ่ทำไปแบบไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณคิด รู้สึก หรือเลือกบางอย่าง คุณกำลังเคลื่อนพลังงาน และส่งผลต่อความเป็นจริง ความต่างระหว่างคนทั่วไปกับผู้สร้างชีวิต คือระดับของความรู้ตัวในการใช้พลังงาน ถ้าคุณอยากสร้างชีวิตใหม่ คุณต้องควบคุมพลังงานแบบรู้ตัว ไม่ใช่หลงไหล จงตั้งความตั้งใจที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่อยากรวยแบบลอยๆ เพราะพลังงานที่กระจัดกระจายจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ชัดเจน จักรวาลตอบสนองต่อความชัดเจน คุณต้องรู้สึกแบบนั้นให้ได้ก่อน ก่อนที่เงินจะมาให้เห็นจริง ไม่ใช่แค่ขอ แต่ต้องสร้างความรู้สึกนั้นในตัวเอง เพราะจักรวาลไม่ฟังคำพูด มันฟังพลังงาน จากนั้นจงกระทำเหมือนสิ่งนั้นเป็นของคุณแล้ว เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ดูแลเงินที่คุณมีอยู่ตอนนี้ให้ดี เคารพตัวเองเวลาตัดสินใจ ใช้ชีวิตให้สะท้อนความมั่งคั่ง แม้ยังไม่มีหลักฐานภายนอก นี่คือพลังของการใช้ชีวิตจากภายในออกมา ไม่ใช่บังคับโลกให้เปลี่ยนเพื่อคุณ แต่คุณเปลี่ยนตัวเองจนโลกต้องเปลี่ยนตาม การควบคุมพลังงานที่แท้จริง คือกระบวนการที่เงียบ สม่ำเสมอ และทรงพลัง คุณได้เข้าใจแล้วว่า การเปลี่ยนชีวิตการเงินเริ่มจากภายใน แต่ก็มีเครื่องมือเสริมที่ช่วยเร่งและขยายพลังงานที่คุณสร้างขึ้น เครื่องมือเหล่านี้ไม่ใช่ของวิเศษ แต่มันเป็นตัวเร่งที่ใช้พลังงานของคุณเอง 3 สิ่งที่ช่วยพลังงานการเงินคือ เสียง คริสตัล และกลิ่นหอม เสียงเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่เคลื่อนไหวเร็ว บางความถี่สามารถจัดสมดุลพลังงานทันที เช่น ความถี่ 528 เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงและปาฏิหาริย์ หรือ 639 เฮิรตซ์ คลื่นแห่งความเชื่อมโยงและสมดุลทางอารมณ์ ฟังเสียงเหล่านี้ระหว่างนั่งสมาธิหรือทำงาน จะช่วยตั้งคลื่นพลังงานให้ตรงกับความมั่งคั่ง คริสตัลคือพลังงานบริสุทธิ์จากโลก แต่ละชนิดมีความถี่เฉพาะตัว ไพไรต์หรือทองคนโง่ เป็นคริสตัลที่ดึงดูดเงินและความสำเร็จ ซิทรินคือสัญลักษณ์ของความสุขและการดึงดูด ควอตซ์เขียวช่วยเปิดใจและเยียวยาอารมณ์ คุณสามารถพกคริสตัลไว้ใกล้ตัว หรือนำมาใช้ร่วมกับการสร้างภาพในใจ กลิ่นหอมก็ทรงพลังไม่แพ้กัน เพราะมันเข้าถึงสมองอารมณ์โดยตรง กลิ่นอบเชย กระตุ้นการไหลเวียนของเงิน ส้มหวาน ปลุกความสุขและความหวัง พิมเสน แพชชูลี่ ช่วยปลูกฝังพลังงานให้อยู่ในโลกวัตถุจริง ใช้กลิ่นผ่านเครื่องพ่น หรือหายใจลึกๆ ก่อนเริ่มการฝึกพลังงาน จะยิ่งเห็นผลเร็วขึ้น จำไว้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของขลัง พลังของมันอยู่ที่เจตนาที่คุณใส่ลงไป ใช้เครื่องมือเหล่านี้อย่างมีสติเพื่อสร้างสนามพลังงานที่แข็งแรงและมั่นคง ตอนนี้ถึงเวลานำพลังงานมาเชื่อมกับโลกวัตถุอย่างเป็นรูปธรรม แม้ทุกอย่างคือพลังงาน แต่เงินก็ยังปรากฏในรูปแบบกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตร เหรียญ สัญญา หรือโอนเงิน ร่างกายของเราคือสะพานระหว่างพลังงานกับสสาร นั่นคือเหตุผลที่เทคนิคการยึดโยงทางกายจึงมีพลังมากอย่างไม่น่าเชื่อ เทคนิคหนึ่งที่ได้ผลมากคือ เงินในมือหรือ Money in Hands Technique เทคนิคนี้สอนให้ร่างกายของคุณรู้สึกว่าเงินคือสิ่งที่ปลอดภัยและอบอุ่นใจ มันช่วยละลายความทรงจำลึกๆ เกี่ยวกับความกลัว ความผิด หรือความไม่คู่ควรกับเงิน วิธีทำ เริ่มจากหยิบเงินสดไว้ในมือ จำนวนไม่สำคัญ ขอแค่เป็นเงินจริงๆ เลือกสถานที่เงียบสงบที่คุณจะไม่ถูกรบกวน ถือเงินไว้ในมือทั้งสองข้าง กำให้แน่นพอประมาณแต่ไม่เกร็ง หลับตาแล้วหายใจลึกๆ เริ่มขยับนิ้วช้าๆ เพื่อรู้สึกเนื้อผิวของธนบัตร สัมผัสความเย็น น้ำหนัก และแรงต้านของกระดาษ แล้วพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันรู้สึกปลอดภัยและสบายใจเมื่ออยู่กับเงิน เงินคือการขยายพลังงานแห่งความมั่งคั่งของฉัน ฉันยินดีเปิดรับเงิน เข้ารักษาและเพิ่มพูนมัน อยู่ในสภาวะนี้สัก 2-5 นาที แค่รู้สึกโดยไม่คาดหวังหรือพยายามอะไร เทคนิคนี้จะสอนให้ร่างกายและจิตใต้สำนึกว่าการมีเงินคือเรื่องปกติและน่ายินดี เมื่อเวลาผ่านไป พฤติกรรมทำลายตนเองเกี่ยวกับเงินจะลดลง เช่น การใช้จ่ายเกินตัว การเลี่ยงพูดเรื่องการเงิน หรือรู้สึกอึดอัดเวลาได้รับเงิน เทคนิคนี้ยังช่วยเสริมความคู่ควร ซึ่งเป็นรากฐานของรับความมั่งคั่ง หลายคนปฏิเสธโอกาสทางการเงินโดยไม่รู้ตัว เพราะลึกๆเชื่อว่าตัวเองไม่สมควรได้รับ แต่การรู้สึกถึงเงินในมืออย่างมีสติ จะรื้อร่างความเชื่อเงียบๆเหล่านี้ออกทีละน้อย มันจะเชื่อมสนามพลังงานภายในกับการแสดงออกในโลกจริงอย่างแน่นแฟ้นจำไว้นะ ไม่ใช่การบังคับเงินให้มา แต่คือการกลายเป็นคนที่เงินมาเองโดยธรรมชาติ คนส่วนใหญ่อยู่ในพลังงานของความขาด พูดว่าฉันอยากได้ ฉันต้องการ แต่พลังงานแบบนั้นคือการผลักออก เพราะมันสะท้อนว่ายังไม่มี พลังงานของเงินไม่ตอบสนองต่อความอยาก แต่มันตอบสนองต่อความมั่นใจ คุณต้องกลับหัวกระบวนการ จงรู้สึกว่ามีก่อนที่โลกภายนอกจะแสดงออก นั่นคือพลังของประโยค มันเป็นของฉันอยู่แล้ว เมื่อคุณปล่อยพลังแบบนั้น โอกาส ไอเดีย และทับทรัพย์จะเริ่มไหลมา แต่จำไว้อย่าหลอกตัวเองด้วยการแกล้งทำ เพราะจิตใต้สำนึกรู้ทันว่าคุณกำลังแสดงหรือเปล่า จงเข้าถึงความรู้สึกนั้นจากข้างใน แม้ตอนนี้บัญชีธนาคารยังไม่มีอะไรเปลี่ยน ทุกเช้าเมื่อคุณตื่น อย่ากระโจนใส่ความกังวลเรื่องเงินทันที แต่ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า ถ้าฉันมีชีวิตที่มั่งคั่งอยู่แล้ว วันนี้จะรู้สึกยังไง ฉันจะเดินยังไง คิดยังไง ตัดสินใจยังไง แล้วจงใช้ชีวิตจากสภาวะนั้น บางทีคุณอาจรู้สึกใจเย็นขึ้น ใจกว้างขึ้น กล้าตัดสินใจเรื่องเงินอย่างมีวิสัยทัศน์ การเปลี่ยนครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น เมื่อคุณเลิกรอให้โลกเปลี่ยนก่อน แต่เริ่มจากเปลี่ยนสนามพลังงานภายในของคุณก่อน นี่แหละคือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งด้วยพลังงาน จงเป็นต้นเหตุไม่ใช่ผลลัพธ์ แน่นอนว่าโลกภายนอกอาจใช้เวลาสักพักในการเปลี่ยนตาม เพราะพลังงานต้องใช้เวลาในการรวมตัวเป็นสสาร แต่ว่าถ้าคุณรักษาคลื่นความถี่ของมันเป็นของฉันอยู่แล้วอย่างต่อเนื่อง โลกก็จะตอบสนองอย่างเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อมันเกิดขึ้นจริง คุณจะไม่แปลกใจเลย มันจะดูเหมือนเป็นขั้นตอนถัดไปของสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ข้างในมานานแล้ว หลายคนตั้งใจสร้างพลังงานมั่งคั่ง ยืนยันตัวเองและยกระดับความถี่ แต่เมื่อโอกาสเริ่มเข้ามา พวกเขากลับปิดกั้นกระแสอย่างไม่รู้ตัว การรับคือทักษะด้านพลังงาน และเช่นเดียวกับทักษะอื่นๆ มันต้องฝึกฝน จักรวาลไม่ได้ให้ในสิ่งที่คุณอยากได้ มันให้ในสิ่งที่คุณพร้อมจะรับ มีความต่างระหว่างอยากมีเงินกับอนุญาตให้เงินเข้ามาในชีวิต ช่องทางรับของคุณคือพื้นที่พลังงานภายในที่เปิดต้อนรับ ถ้าช่องนั้นเต็มไปด้วยความกลัว ความผิด หรือไม่คู่ควร กระแสพลังงานก็ไม่สามารถไหลผ่านได้ ตัวอย่างบล็อกที่ปิดกั้นการรับ รู้สึกผิดเวลาได้เงินมาก เชื่อว่าอยากรวยคือเห็นแก่ตัว กลัวโดนคนอื่นอิจฉาหรือวิจารณ์ กลัวเสียทุกอย่างหลังจากได้มา รู้สึกอึดอัดเวลาได้รับคำชม ของขวัญหรือความช่วยเหลือ ถ้าคุณยังไม่กล้ารับคำชม แล้วจะรับเงินก้อนโตจากจักรวาลได้อย่างไร การเปิดช่องการรับให้ได้ผลจริง ต้องอาศัยท่าที 3 ประการหลักๆ 1. การยอมรับอย่างเต็มที่ จงรับสิ่งดีๆ โดยไม่ปฏิเสธ ไม่ลดค่าตัวเอง รับคำชมด้วยคำว่า ขอบคุณ รับของขวัญโดยไม่ต้องรีบให้คืน ทุกการรับเล็กๆ เหล่านี้จะยืนยันพลังของความคู่ควรในตัวคุณ 2. ขยายขีดจำกัดในใจ จงเปิดใจว่าคุณมีสิทธิ์ได้มากกว่าที่เคยเชื่อ อนุญาตให้ตัวเองอยากได้มากขึ้น รับมากขึ้น และใช้ชีวิตกว้างขึ้น จักรวาลไม่จำกัดคุณ คุณเป็นคนเดียวที่วางขีดจำกัดให้ตัวเอง 3. เชื่อมั่นในกระแส เชื่อว่าเงินและโอกาสจะมาในเวลาที่เหมาะสม เพราะความกังวลจะปิดช่องทาง แต่ความเชื่อมั่นจะเปิดมันออก เมื่อคุณพูดว่า ฉันพร้อม ฉันเปิด ฉันอนุญาต คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนให้จักรวาล ไม่ใช่แค่ต้องการเท่านั้น แต่คุณได้เตรียมพื้นที่ภายในให้พร้อมแล้ว หากดินของคุณอุดมและเปิดรับ เมล็ดแห่งความมั่งคั่งก็ย่อมงอกงามได้ แต่ถ้าเต็มไปด้วยหินและขยะ แม้เมล็ดดีที่สุดก็ไม่มีวันเติบโต ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดสำคัญ คุณเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างเริ่มจากพลังงาน การเปลี่ยนชีวิตจริงๆ เริ่มจากข้างในไม่ใช่ข้างนอก แต่หัวใจที่สุดคือคำว่า ความเสมอต้นเสมอปลาย หรือ silent consistency คนส่วนใหญ่เลิกไปก่อนจะเห็นผล พวกเขาหว่านพลังงานใหม่ แล้วขุดมันขึ้นมาดูทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ทำลายกระบวนการ เพราะพลังงานต้องการเวลาตกผลึก เมื่อคุณปลูกความถี่ใหม่ คุณต้องให้เวลามันเติบโต รักษาสภาวะใหม่ไว้ แม้โลกภายนอกยังเหมือนเดิม นี่แหละคือความลับของผู้ที่ดึงดูดสำเร็จ มันคือความมั่นคงในพลังงาน แม้ทุกสิ่งรอบตัวยังดูเหมือนเดิม และมีอีกหนึ่งความจริงที่น้อยคนพูดถึง การดึงดูดสิ่งใดจะเงียบเสมอก่อนจะมองเห็นได้ พลังงานเริ่มจัดเรียงตัว เบื้องหลังชีวิตคุณ ผู้คน สถานการณ์ โอกาสจะเริ่มขยับเข้ามาหาคุณช้าๆ แต่ช่วงแรกคุณจะยังไม่เห็นอะไรเลย นี่แหละจุดที่คนส่วนใหญ่ล้มเลิก พวกเขากลับไปสงสัย กลับไปปล่อยความกลัว กลับไปสั่นสะเทือนความขาดแคลน ทำให้กระบวนการถูกตัดวงจร เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่า ฉันคือใครในเชิงพลังงาน ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายนอก คุณรักษาคลื่นความถี่ของตัวเอง เพราะมันคือของคุณ มันไม่ขึ้นกับใคร ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ และไม่สามารถต่อรองได้ ไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นเรื่องของความมั่นคง ถ้าคุณหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไร แต่จงกลับมาให้เร็วที่สุด กลับมาสู่จุดที่รู้สึกว่า ฉันมั่งคั่งอยู่แล้ว ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเท่าที่จำเป็น เพราะพลังงานของความมั่งคั่งเคารพคนที่เคารพพลังของตัวเอง ความสม่ำเสมอคือสะพานที่เชื่อมความตั้งใจให้กลายเป็นความจริง คุณกำลังควบคุมพลังงานอยู่แล้ว แต่จากนี้ไปคุณจะทำมันอย่างรู้ตัว คุณไม่ต้องวิ่งไล่เงินอีกต่อไป คุณต้องกลายเป็นคนที่เงินวิ่งเข้าหา เพราะเงินแท้จริงแล้วคือผู้ส่งสาร ไม่ใช่เจ้านายของคุณ มันแค่นำสิ่งที่คุณสั่นสะเทือนอยู่ มาแสดงออกในชีวิตจริง ตอนนี้ฉันอยากให้คุณเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คุณคือผู้สร้างความมั่งคั่งของตัวเอง คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนคลื่นความถี่ รักษาพลังงานใหม่ และสร้างชีวิตใหม่ การดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันเริ่มจากการเลือกว่าคุณจะเป็นใครในตอนนี้ การเลือกนี้เกิดขึ้นในปัจจุบัน ไม่ใช่อนาคต ไม่ใช่เมื่อเงินมา ตอนนี้เลย คุณเลือกที่จะสั่นสะเทือนแบบคนมั่งคั่งได้ทันที มั่นใจ คู่ควร เปิดรับ พร้อมกับคลื่นพลังชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด พลังงานจะตอบสนองทันที ส่วนโลกวัตถุจะตอบสนองด้วยความหน่วงเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มันเป็นเพียงเรื่องของเวลา คำถามจึงไม่ใช่ มันจะเกิดไหม แต่คือ คุณพร้อมหรือยังที่จะรับในสิ่งที่เป็นของคุณอยู่แล้ว ถ้าคำตอบนั้นมันเต้นอยู่ข้างในคุณ ชัดเจน เงียบ แต่มั่นคง แสดงว่าการดึงดูดได้เริ่มขึ้นแล้ว จงรักษาความเชื่อ กระทำ และรอดูสิ่งที่มองไม่เห็นกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้